5 Minute Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความที่ชื่อว่า seven superficial tips that will get you 10x further in life นะฮะ superficial นี่แปลว่าผิวเผินอะไรแบบนี้ผิวๆอะไรแบบนี้นะฮะ เขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นของที่ อาจจะดูผิวเผินในสายตาหลายคนนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันช่วยนะใน การพาคุณไป ให้ไกลขึ้นแล้วกันนะฮะในชีวิตได้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า sharpen your clothing เวลาพูดถึงเรื่องการแต่งกายเนี่ยต้องบอกว่า มันมีความคิดเห็นที่หลากหลายมากนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็ในบทความนี้ผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับว่าการแต่งกายเนี่ยคืออันดับแรกที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับคือคุณรู้สึกภาคภูมิใจแล้วกันกับวิธีการแต่งตัวของคุณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องใส่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนไม่ได้หมายถึงการถมแบรนด์เนมเข้าไปหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็ควรจะต้องเรียบนะฮะ เสื้อผ้าสะอาดนะครับ แล้วก็ไอชุดที่แบบไม่ควรจะใส่มาในที่สาธารณะเช่น กางเกงวอร์มอะไรแบบนี้ก็อย่าใส่นะเขาบอกว่าเฮ้ยแต่คนเรามาดูที่ความสามารถเปล่าใช่แต่คุณต้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะครับถึงจะแต่งตัวอะไรก็ได้แล้วคนยอมรับมันมีนะครับมีเยอะด้วย แต่ว่า เราส่วนใหญ่ 99% ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งกายเป็นการให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติเจ้าภาพต่างๆนานาพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยบางทีเวลาไปที่ไหนเนี่ยไม่ดูนะฮะไม่ดู เขาเรียกว่าอะไรอะ dress code นะฮะ แล้วก็มันก็ดูไม่ดีอะนะฮะผมเคยถูกเจ้านายเตือนครั้งนึงสมัยก่อนที่ยังทำงานอยู่ ว่าแบบ เวลาเขาเขียนว่า business attire เนี่ยคุณต้องแต่งแบบคือแต่งอย่างเงี้ยยังเรียก business attire ไม่ได้เลยนะฮะสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไงนะเดี๋ยวนี้อาจจะพอไหวใส่แจ็คเก็ตอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยก่อนไม่ได้นะสมัยก่อน business attire นี่คือต้องเต็มรูปแบบจริงๆนะครับ อันนี้คืออันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยุคนี้เนี่ยผมคิดว่าบางทีเนี่ยมัน คือถ้าเราเอา safe safe ไว้ก่อนนะฮะก็แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยโดยเฉพาะ ในโอกาสที่สำคัญสำคัญบางทีเรารู้สึกว่าเราก็แต่งก็ไม่เป็นไรเราแบบเป็นแบบ เราคิดว่าเราแบบ ยังเป็นคนที่คิดแบบใหม่อะไรเงี้ยแต่สมมุติเราไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขา conservative ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเราแต่งตัวไม่ให้เกียรติเขาเนี่ยนะฮะก็อาจจะซวยได้นะนี่พูดจริงนะฮะซวยในที่นี้หมายถึงว่า สิ่งที่คุณไปคุยอาจจะไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยด้วยเรื่องเล็กๆพวกนี้บางทีมันประกอบกันนั่นหลายๆอย่าง นะฮะบางคนเขาจะมองไปถึงขนาดว่าไม่มีสัมมาคารวะก็ได้นะคือมันไปได้ขนาดนั้นถามว่า มันอาจจะเป็นความคิดที่อนุรักษ์นิยมมากๆก็อาจจะเป็นแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีความสำคัญกับคุณในตอนนั้นที่คุณจำเป็นจะต้อง เนี่ยก็การแต่งกายจำเป็นนะครับ อันที่สองเขาบอกว่าให้มีความกล้ากล้าในที่นี้เนี่ยหมายถึงไม่ใช่แบบ ก้าวร้าวนะต้องแบ่งแยกกล้าในนี้คือเมื่อถึงเวลาต้องพูดต้องกล้าพูด อย่างเงี้ยนี่คือความกล้าเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าต้องเลือกที่จะต้องแบบเหมือนยกมือเพิ่งขึ้นมาพูดในจังหวะที่คุณจะพูดเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเลือกเงียบ ไอ้คนพูดก็จะได้เปรียบนะครับ อันที่สามไม่ว่าจะทำอะไรอย่าหล่น อย่าลกนะครับ นิ่งๆทำอะไรให้มันแบบใจเย็นๆเข้าไว้นะครับเหตุผลเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลาเห็นคนโลกเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่าคนคนนั้นหนึ่งเตรียมตัวไม่ดีสองไม่พร้อมสามไม่รู้เรื่องจริงอะไรทำนองนี้มันจะเป็นจิตใต้สำนึกที่ไป แปลว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลกนะครับอย่าลก อันที่สี่ พูดให้น้อยเข้าไว้ นะฮะพูดให้น้อยเข้าไว้ ทำให้เยอะ นะครับ อันนี้ ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องพูดเลยนะเวลาควรพูดก็ควรพูดแต่ว่าไอ้เวลาที่ไม่ควรพูดพยายามพูดให้น้อยเข้าไว้นะครับอันที่5ครับเขาบอกว่าพยายามจะ stay fit เขาบอกว่า optimize your physical appearance โอ้เรื่องนี้เนี่ยแหมเราก็อยากจะทำใช่ไหมเขาบอกว่างี้ ไม่ต้องถึงขนาดว่า โอ้โหแบบต้องหุ่นแบบเครียดเป๊ะแบบว่าจะไปประกวด ชายงามอะไรแบบนั้นแต่เขาบอกว่าพยายามให้คุณรู้สึกว่าคุณฟิตอะนะคำว่าฟิตในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบ ผอมเพรียว slender มีซิกแพคอะไรแบบนี้แต่ว่าโอเคให้รู้สึกว่ามัน ให้ stay fit นะฮะก็คือนั่นแหละผมเชื่อว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วว่า stay fit แปลว่าอะไรนะฮะออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ข้อที่6ครับอย่าดราม่า นะครับอย่าดราม่าเยอะอย่าดราม่าเยอะข้อที่7นะครับเมื่อรู้สึกว่า เราทำอะไรได้ดีนะครับเราทำอะไรได้ดีเนี่ยเราต้องมั่นใจในความสามารถอันนั้นของเรานะครับโดยไปลองไปเช็คกับคนอื่นดูก่อนว่าเราทำได้ดีจริงที่เราคิดว่าถ้าเรารู้สึกเฮ้ยเราทำได้ดีจริงเราต้องกล้าโฆษณาต้องกล้าโฆษณาความสามารถของเรานะครับนี่คือ7ข้อ เล็กๆนะฮะที่อาจจะดูเหมือนผิวเผินแต่ว่าจะช่วยคุณก้าวหน้าในชีวิตได้เร็วขึ้นขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.